สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับครูขวัญเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูขวัญก็จะพาเด็กๆมาเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ วันนี้เราจะถอดจากข้อความเพื่อเขียนออกมาในรูปของประโยคสัญลักษณ์ในการคูณนั่นเองนะคะจะแตกต่างจากที่เราเรียนมาอย่างไร ให้เราไปดูตัวอย่างที่1กันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ โจทย์บอกว่าแม่ซื้อเค้ก5ชิ้นแต่ละชิ้นราคาเท่ากัน แม่จ่ายเงินทั้งหมด15บาท เค้กราคาชิ้นละกี่บาท ตอนนี้นะคะจากโจทย์นะคะ ให้เด็กๆนะคะแบ่งวรรคตอนเพื่อที่จะบอกแต่ละตอนกันก่อนเลยนะคะตอนที่1นะคะแม่ซื้อเค้ก5ชิ้นใช่ไหมคะ อันนี้คือตอนที่1แต่ละชิ้นราคาเท่ากัน จะเห็นว่าตอนที่2มีตัวบอกไหมคะ ไม่มีนะคะลูก แสดงว่าแม่จ่ายเงินทั้งหมด15บาท แสดงว่าตอนที่2จะสิ้นสุดตรงนี้นะคะ เพราะจะต้องมีจำนวนและตัวเลขนั่นเองนะคะ ทีนี้ ต่อไปเค้กราคาชิ้นละกี่บาท แสดงว่าสิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเมื่อเด็กได้สิ่งที่โจทย์เขาถามแล้วนะคะ ซึ่ง ให้เด็กๆนะคะเขียนลงมานะคะ สิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือตอนที่3ตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะมีคำว่ากี่เป็นตัวบอกว่านั่นคือคำถามใช่ไหมคะลูก คำถามนะคะ โจทย์ถามก็คือเค้ก ราคา ชิ้น ละ กี่ บาท ใช่ไหมคะ ทีนี้แล้วสิ่งที่โจทย์บอกกันบ้างล่ะคะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือแม่ซื้อเค้ก5ชิ้นใช่ไหมคะลูกตัวนี้คือตอนที่1เพราะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือตอนที่1และตอนที่2นั่นเองใช่ไหมคะแต่ละชิ้นราคาเท่ากัน แต่มันยังไม่ได้บอกตัวเลขใช่ไหมคะเลยต้องอ่านต่อนะคะ แม่จ่ายเงินทั้งหมด15บาท ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถึงจะสิ้นสุดในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองนะคะ เราก็มาเขียนเลยนะคะ โจทย์บอกว่าแม่ ซื้อ เค้ก5ชิ้น แต่ละชิ้น ราคา เท่ากัน แม่ จ่าย เงิน ทั้งหมด 15 บาทนะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาบอกทีนี้ให้เด็กมาเขียนออก เป็นประโยคสัญลักษณ์ในการคูณนะคะซึ่งจำนวนตัวแรกก็คือจำนวนกลุ่มใช่ไหมคะซึ่งโจทย์นะคะเด็กๆจะเห็นว่า กลุ่มของเรานะคะ ก็คือซื้อเค้กใช่ไหมคะ5ชิ้นใช่ไหมลูก กลุ่มก็คือเลข5นะคะคูณด้วยอะไรคูณด้วยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มใช่ไหมคะแต่จะเห็นว่า คำว่าละ นะคะ จะมาอยู่ตรงสิ่งที่โจทย์เขาถามด้วยนะคะซึ่งเขาถามว่าเค้กราคาชิ้นละแสดงว่าเด็กๆรู้จำนวนสมาชิกในกลุ่มหรือยังคะ จะเห็นว่าเรายังไม่รู้นะคะซึ่งตัวที่เราไม่รู้เราจะต้องให้เป็นตัวไม่ทราบค่านั่นเองนะคะซึ่งขวัญเคยสอนเด็กๆแล้วนะคะว่าตัวไม่ทราบค่าเด็กๆสามารถจะให้เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้หรือจะเป็นรูปภาพนะคะอาจจะเป็นรูปสัตว์นะคะก็ได้หรือจะใช้เป็นรูปเลขาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะครูขวัญขอใช้เป็นรูปเลขาคณิตศาสตร์เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วกันนะคะ เรายังไม่ทราบจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะเท่ากับแต่เห็นคำว่าทั้งหมดไหมลูกเห็นคำว่าทั้งหมดไหมคะนั่นก็คือจำนวนทั้งหมด15 บาทนั่นเองเราทราบแต่จำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆจะต้องหาตัวไม่ทราบค่าเพื่อที่จะได้ ผลลัพธ์นะคะว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่นะคะเรามาท่องสูตรคูณแม่5กันเลยนะคะเพื่อที่จะใช้ตอบว่าเค้กราคาชิ้นละกี่บาทนั่นเองนะคะ5คูณ1ได้5ถึง15หรือยังคะยังนะคะ5คูณ2เป็น10ถึง15หรือยังคะก็ยังนะคะ5คูณ3สรุปว่าตัวไม่ทราบค่าของเรานะคะ5คูณ3ได้เท่ากับ15ใช่ไหมคะตัวไม่ทราบค่าจึงเท่ากับ3นั่นเองนะคะ ได้เท่ากับ15แสดงว่าเค้กราคาชิ้นละ 3 บาทใช่ไหมคะ ทีนี้จะต้องวาดกล่องตัวไม่ทราบค่าไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ไม่ลืมนะคะเด็กก็ต้องตอบว่าเค้กราคาชิ้นละ3 บาทเวลาตอบให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะต่อไปเราไปดูโจทย์ข้อที่2กันเลยนะคะ ข้อที่2นะคะโจทย์คือแม่จัดเก้าอี้แถวละ5ตัวต้องจัดกี่แถวจึงจะได้ทั้งหมด35ตัวนะคะเรามาแบ่งวรรคตอนกันก่อนเลยนะคะ จะเห็นว่าแม่จัดเก้าอี้แถวละ5ตัวนี่คือสิ้นสุดในตอนที่1ใช่ไหมคะต้องจัดกี่แถวเอ๊ะทำไมมีคำว่ากี่ตรงนี้นะคะแสดงว่าตรงนี้ มีคำว่ากี่นั่นคือสิ่งที่โจทย์เขาถามใช่ไหมคะเพราะว่าการคูณสามารถสลับที่กันได้นั่นเองนะคะ แสดงว่าตรงนี้จะต้องสิ้นสุดในตอนที่2ใช่ไหมคะ จึงจะได้ทั้งหมด35ตัวตัวนี้ถึงจะเป็นตอนที่3เมื่อเด็กๆได้แล้วนะคะทีนี้ให้เด็กๆลองตอบผู้ขันนะคะว่าตรงไหนเอ่ยคือสิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะทีนี้เขาไม่เรียงให้เราแล้วนะคะเด็กๆจะต้องบอกได้แล้วนะคะว่าตัวไหนคือสิ่งที่โจทย์เขาถามตัวไหนคือสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ครูขวัญพูดไปแล้วใช่ไหมลูกว่ากี่ก็คือเป็นตัวบ่งบอกว่านั่นคือสิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะแสดงว่า โจทย์ถามก็ต้องตอบว่าต้องจัดกี่แถวนั่นเองนะคะเด็กๆก็ต่อเขียนลงมาเลยลูกต้อง จัด กี่ แถวนะคะโจทย์บอกนะคะแสดงว่าตรงนี้เราให้เขาเป็นในตอนที่3ใช่ไหมคะโจทย์บอกก็ต้องเอา ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมลูกตรงนี้ต้องเป็นตอนที่1และตรงนี้ต้องเป็นตอนที่2ใช่ไหมคะ โจทย์บอกเด็กๆก็จะต้องเขียนว่าเอาตอนที่1มาก่อนนะลูก แม่ จัด เก้า อี้ แถวละ5ตัวใช่ไหมคะต่อมาจึงจะได้ทั้งหมด35ตัวใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆได้ในสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะมาถอดให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ในการคูณนั่นเองนะคะ ตัวแรกก็คือจำนวนกลุ่มหรือจำนวนแถวใช่ไหมคะเราลองสังเกตดูซิว่า มีไหมเอ่ย จะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่โจทย์เขาถามใช่ไหมคะว่ามีกี่แถวแสดงว่าตัวแรกเราจะต้องกำหนดให้เป็นตัวไม่ทราบค่านั่นเองนะคะนะตัวแรกครูขวัญขอใช้รูปสี่เหลี่ยมนะคะลูกเป็นตัวไม่ทราบค่า คูณ ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายคูณก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มใช่ไหมคะซึ่ง keyword จะมีคำว่า ละ ลองหาดูซิเอ่ย ถูกต้องนะคะตรงแถวละ5ตัวนั่นเองนะคะเด็กๆก็เขียน5มา เท่ากับนะคะซึ่งในโจทย์เขาบอกว่าจึงจะได้ทั้งหมดซึ่งทั้งหมดก็คือจำนวนสมาชิกทั้งหมดนั่นเองนะคะจึงเท่ากับ35ใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆได้ออกมาในรูปของประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะซึ่งเราเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านั่นเองใช่ไหมลูกประโยคสัญลักษณ์ตัวไม่ทราบค่าต่อไปเด็กๆจะต้องไปหาจำนวนใดนะคะที่คูณ5แล้วเท่ากับ35นั่นเองนะคะอ่ะเรามาเริ่ม เอาเพราะเราทราบค่าจำนวนที่คูณอยู่แล้วใช่ไหมลูกซึ่งการคูณสามารถสลับที่กันได้ใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาเอา5คูณอะไรแล้วได้35นะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆได้คิดเร็วขึ้นนะคะอ่ะเรามาท่องแม่5กันเลยนะคะ5คูณ1ได้5 5คูณ2เท่ากับ10 5คูณ3เท่ากับ15 5คูณ4เท่ากับ20 5คูณ5เท่ากับ25 5คูณ6เท่ากับ30 5คูณ7เท่ากับ35จะเห็นว่า5คูณ7เท่ากับ35ใช่ไหมลูกหรือ7คูณ5ก็เท่ากับ35เพราะการคูณที่เขาบอกว่าสมบัติการสลับที่นะคะว่าจำนวน2จำนวนเมื่อคูณกันสลับที่กันผลคูณยังคงเท่าเดิมนะคะเมื่อเด็กๆได้แล้วนะคะว่า5คูณ7ได้35ทีนี้เราจะทำให้เป็น7คูณ5เท่ากับ35นั่นเองนะคะซึ่งทำให้เราทราบตัวไม่ทราบค่าแล้วนะคะว่าจะต้องจัดนะคะลูกต้องจัดได้ทั้งหมดอยู่7แถวนั่นเองนะคะเวลาตอบเด็กๆจะต้องตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะต่อไปให้เด็กๆไปทำงานที่ครูขวัญได้มอบหมายกันเลยนะคะ